สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับผม
ลองไล่ผมได้ไหมครับคุณตำรวจ
อ่ะให้เราเหรอ
ถ้าจับผมได้ผมให้สักสองหมื่นแล้วกัน
โอ้ สองหมื่นเลยเหรอครับผม
สองหมื่นผมพูดผมพูดจริง ถ้าจับผมได้สี่ยาง ยิงแตกครบสี่ยางผมผมไม่ซ่อมด้วย เอางี้แบบผมไม่ขอ
อ่า
take สอง
ได้ครับผม
ผมว่าผมให้ตำรวจเล่นแล้วกัน ผมจะไม่ take สองโอเคไหม
สาม
อ่า
เอาสามนาทีไหมครับผม
ไม่ต้องครับเริ่มเลยเลย
อันนี้เริ่มเลยนะหนึ่ง
เอาไหม ใช่ครับถ้าจับผมได้ผมไม่ได้สองหมื่นถือว่าตำรวจจะได้ตังค์ด้วย
สอง อืม
คุณตำรวจพร้อมแล้วนับเลยครับ
ครับผมเริ่มเลยครับ
หืม
เริ่มเลยครับผม
โอเคครับ เปิดบอร์ดเลยนะ อันนี้บอกก่อนนะว่ารถเดิมๆนะครับ ของผมอะเดิมๆนะครับ แต่งแค่ภายนอกนะ อันนี้แต่งแค่ภายนอกนะ มาลองดูว่าสามสองเดิมๆเนี่ยกับตำรวจแต่งเต็มเนี่ยอะไรมันจะแบบแพ้ทาง บูทเบรกครับ อันนี้ในทางตรงนะ เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย เซิร์ฟ ทำไมเดิมๆมันวิ่งอย่างนี้เลยอ่ะ แล้วดูตำรวจดิ กว่าจะเข้าถึงตัวนะครับ ดูดิ ดูตำรวจดิ กว่าจะเข้าถึงตัวผมอะโคตรนานอะ ทุกคน โอ้โห นี่เดิมๆนะ เฉลยเลยแล้วกัน มันคือเดิมๆนะครับคันนี้ ตำรวจไล่ไงอ่ะอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ เดิมๆนะครับเนี่ย อันนี้เขาบูทมานะเมื่อกี้เขาบูทมานะ ก็เลยพุ่งมาแรงเลย เกาะเหลือแปดสามนะครับ ผมจะไม่ไต่นะจนกว่าเกาะจะเหลือห้าสิบนะครับ เดี๋ยวไม่คัดครับ ได้เกียร์สี่ครับ ผมจะไม่ไต่ขอบนะจนกว่าเกาะจะเหลือห้าสิบนะทุกคน อันนี้เขาแบบว่าคิดมากไปหน่อยนะช็อตเมื่อกี้ ผมพลาดครับ ทำไมเขาไม่ยิงยางวะ พาวุธมาครับเมื่อกี้ลอตเอควันแดงมาเลยเฮีย จับไม่ได้หรอกตรงๆเลยครับทุกคนเขาจับไม่ได้หรอกถ้าผมแบบ เอาจริงๆนะเขาจับไม่ได้ รถรถสามสองช้าไปครับนายกเซิร์ฟเนี้ย ตำรวจลำบากครับเดิมๆนะคันเนี้ย จับไม่ได้หรอก บูทเบรกครับ แต่เขาบูทตามได้นะตำรวจที่เนี้ย แต่เขาไม่แม่นหรอ ก่อนร้อยเจ็ดสองนะผมจะไม่ไต่นะอย่างที่บอก เพราะว่าไต่ก็รอดอยู่แล้ว ผมจะลองเช็คเรตติ้งไปเรื่อยๆความเร็วอะ ก็เหลือหกหกนะครับก็เหลือหกสี่นะครับผมจะไม่ไต่นะจนกว่าจะเหลือห้าสิบอย่างที่บอกผมจะเช็ควงเดียวเข้าไปเรื่อยๆนะผมจะเช็คแคนดิ้งเข้าไปเรื่อยๆนะว่ามันไหวแต่ผมประเมินได้แล้วว่าไม่ไหวครับไม่ไหวจริงๆนะตำรวจไม่ไหวจริงๆรถเขาช้ามากรถตำรวจที่นี่ช้ามากทุกคน รถตำรวจที่นี่คือแบบช้า อันนี้คือเดิมๆนะเนี่ยเดิมๆนะ หลงหนึ่งครับ สงสารเขาเลยว่ะไอ้เหี้ย โอเคครับทุกคนเกาะกูเหลือห้าสิบแล้ว มาเกาะกูเหลือห้าสิบแล้วเหี้ย ห้องไต่แล้วครับต้องปิดงานแล้วครับ หนึ่งยางครับ สี่ห้าแล้ว สองยางหลังว่ะ สองหลังนะมีให้เห็นนะสามสอง ว่าไหม เหี้ยแล้ว ยอมครับคุณตำรวจรับตังค์มาเลยครับคุณตำรวจครับ
ไม่เป็นไรครับผม
โอ้ยไม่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 แต่คุณตำรวจรถตำรวจช้ามาก รถผมเดิมๆนะ ตำรวจเรียกอะไรครับ
อ่ะรถตำรวจผมเหรอช้ามากเลย
ใช่รถโคตรช้าเลยคุณตำรวจ
ไม่เป็นไรครับผม
ไม่ไม่ไม่ผมอยากให้ครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องค่าเสียเวลาด้วยครับผมอยากให้
อ่า อ่าก็ได้ครับผมกระเป๋าสองเจ็ดเจ็ดครับผม
สองนะ
สองเจ็ดเจ็ดครับ ไม่ใช่คุณ โดมินิกใช่ไหมเนี่ยดอมโดมินิก
ใช่ครับผมดอมินิกครับผมมาลองรถตำรวจเห็นว่าเออ เพิ่งมาอะไรเงี้ยแต่ผมเห็นว่ารถตำรวจช้ามากครับรถผมเดิมๆนะยังไม่ได้แต่งภายในเลย
อ๋อ ผมยังไม่ได้แต่งเครื่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับยังไม่ได้แต่งเครื่องยังไม่ได้แต่งโหลดยังไม่ได้แต่งอะไรเลยครับคือแค่ เดิมๆอยากจะแนะนำตำรวจ
นั่นแหละ
ไปเพิ่มความเร็วหน่อยนะมันน่าจะไล่โจรยาก
อ๋อไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวตามตามแผนครับผมเรียกว่าตามแผนแล้วกัน
อ๋อโอเคครับผมครับขอบคุณมากครับคุณตำรวจสนุกมากครับ
ครับผมครับ
ครับผม
ผมแล้ว มีกล่องซ่อมไหมเนี่ย
มีครับมีมีขอบคุณมากครับ
ครับผม